สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตชุดทดสอบการตั้งครรภ์โดยมีทั้งหมด สาม รูปแบบครับ โดยมีทั้งแบบจุ่ม หยด และปัสสาวะผ่านครับ โดยชุดทดสอบการตั้งครรภ์จะเป็นการตรวจวัดปริมาณฮอร์โมน เอช ซี จี ในปัสสาวะครับ
ซึ่งฮอร์โมน เอช ซี จี นะคะ ก็จะพบในหญิงที่ตั้งครรภ์ค่ะ สามารถพบได้ สองถึงสาม สัปดาห์หลังมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกัน หรือวันแรกที่ประจำเดือนขาดหายไปค่ะ
การเก็บปัสสาวะ ปัสสาวะที่ใช้ในการทดสอบจะเก็บเวลาใดก็ได้ แต่แนะนำเก็บหลังจากตื่นนอนตอนเช้า เนื่องจากจะมีปริมาณฮอร์โมน เอช ซี จี สูงที่สุด โดยแนะนำให้เก็บปัสสาวะในช่วงกลางของปัสสาวะ ชุดการทดสอบการตั้งครรภ์แบบจุ่ม เก็บปัสสาวะลงในถ้วยตวง ฉีกซองอลูมิเนียมตรงตำแหน่งฉีก และนำแผ่นทดสอบออกมา นำแผ่นทดสอบจุ่มลงในถ้วยตวง ด้านที่มีลูกศรชี้ลง รอประมาณ สิบ วินาที จากนั้นนำออกจากถ้วยตวงเพื่อรออ่านผล ประมาณ ห้า นาที ชุดทดสอบการตั้งครรภ์แบบหยด เก็บปัสสาวะลงในถ้วยตวง ฉีกซองอลูมิเนียมตรงตำแหน่งฉีก และนำอุปกรณ์ออกมา ใช้หลอดพลาสติกที่ให้มาดูดปัสสาวะ หยดปัสสาวะในหลุมทดสอบ สามถึงสี่ หยดช้าๆ โดยให้หยดแรกซึมก่อนจึงหยดปัสสาวะต่อไป วางชุดทดสอบไว้ประมาณ ห้า นาทีเพื่อรออ่านผล ชุดทดสอบการตั้งครรภ์แบบปัสสาวะผ่าน ฉีกซองอลูมิเนียมตรงตำแหน่งฉีก และนำชุดทดสอบออกมา ถอดฝาครอบออกแล้วถือแท่งให้หัวลูกศรชี้ลงพื้น ปัสสาวะผ่านบริเวณที่ต่ำกว่าลูกศรให้ชุ่ม ประมาณ สามสิบ วินาที รออ่านผลประมาณ สามถึงห้า นาที การแปลผลผลตรวจตั้งครรภ์ ผลตรวจครรภ์หนึ่งขีด ขึ้นที่ขีด ซี เพียงอย่างเดียว แสดงว่าผลตรวจครรภ์เป็นลบ คือไม่มีการตั้งครรภ์ ผลตรวจครรภ์สองขีด ขึ้นที่ขีด ซี และ ที แสดงว่าผลตรวจครรภ์บวก คือมีการตั้งครรภ์ หากผลตรวจครรภ์ไม่มีขีดใดขึ้นเลย หรือขึ้นขีดเดียวที่ขีด ที แสดงว่าที่ตรวจครรภ์เสีย หมดอายุ หรือเกิดข้อผิดพลาดในขั้นตอนการเก็บปัสสาวะ ควรตรวจใหม่อีกครั้ง
สุดท้ายอย่าลืมตรวจสอบวันหมดอายุของที่ตรวจครรภ์ด้วยนะคะ เพื่อความแม่นยำในการตรวจครรภ์ค่ะ